ทุกคนตอนนี้ Youpik อัปเดตเวอร์ชันเป็นเวอร์ชันใหม่ 3.1.11 แล้วนะคะ กดอัปเดตได้เลย ถ้ามันขึ้นแบบนี้นะคะ ให้ทุกคนลบแอปแล้วก็ดาวน์โหลดเข้ามาใหม่นะคะ ตามขั้นตอนดังต่อไปนี้เลย ไปที่หน้าจอของเรานะคะปั๊บ หน้าจอนะคะไปที่หน้าจอของเรานะคะ แล้วก็กดลบเลยนะคะ ทุกคน ปึ๊บนะคะ และไปที่ Play Store นะคะ ทุกคนหลังจากที่แอปพลิเคชันเก่าของเราถูกลบไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ไปที่ Play Store เลยนะคะทำแบบนี้ หรือไปลิงก์หน้าโปรไฟล์แขกเลยก็ได้นะคะ แขกจะเอาลิงก์ใหม่ไปใส่ให้นะคะ นะคะ มาที่ตรงนี้เสร็จแล้วกดคำว่า Youpik นะคะ ปั๊บแบบนี้นะคะ และก็ติดตั้งอีกครั้งหนึ่งค่ะ ตอนนี้ระบบของเราอยู่ในขั้นตอนของการอัปเดตระบบนะคะ ทุกคนอาจจะมีการอัปเดตขึ้นใหม่เรื่อยๆ เพราะฉะนั้นทุกคนไม่ต้องตกใจถ้าแอปหายไปหรืออะไรยังไงนะคะ เดี๋ยวแขกจะบอกวิธีในการที่จะติดตั้งเวอร์ชันแล้วก็ ลืมรหัสนะคะ เพราะบางคนจำรหัสไม่ได้ แขกเชื่อว่า101ก็จะมี 99 คนที่จำรหัสไม่ได้นะคะ รอสักครู่นะคะ ทุกคนเปิดเลยนะคะ เรามาดูกันว่าหน้าตาเวอร์ชัน 3.1.11 เป็นยังไงของ Youpik นะคะ ทุกคนเปิดเข้ามาเลย ปั๊บนะคะ ทุกคน เริ่มเลยนะคะนะคะ ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆคนไหนนะ อธิบายก่อน ถ้าสมมุติว่ามันเข้ามาหน้าตาแบบนี้ ก็ใส่เบอร์โทรที่เพื่อนๆนะคะ ทุกคนทำไว้แขกขอเอาปากกาแป๊บหนึ่งนะคะ ทุกคนแขกขอเอาปากกาแป๊บหนึ่งเพราะว่าเราจะทำแบบได้ง่ายมากขึ้นนะคะ ขอเอาปากกาแป๊บหนึ่ง ทำไมล่ะ ทำไมไม่ให้ปากกาเรา <laughs> ไม่เป็นไร ไม่ให้ไม่เป็นไรนะคะทุกคนดูตามเครื่องหมายที่แขกจะชี้ต่อไปนี้นะ ตัวนี้นะคะ ถ้าสมมุติว่า ตรงเนี้ยใส่เบอร์โทรแล้วใช่ไหมทุกคน แล้วเพื่อนๆจำรหัสผ่านไม่ได้ ให้มาตรงนี้ทุกคนเห็นคำว่าลืมรหัสผ่านไหม กดเข้ามาตรงนี้เลยนะคะมาดูว่ามันจะขึ้นอะไร กดลืมรหัสผ่านปั๊บ มันจะมาหน้านี้ให้ทุกคนใส่เบอร์มือถือ แล้วก็มากดคำว่าส่งนะคะ หลังจากได้ SMS ที่ส่งไปในเบอร์มือถือของเพื่อนๆแล้ว ให้ทุกคนมาตรงนี้ แล้วเอา SMS นั้นมาใส่ตรงนี้ แล้วก็กด รหัสยืนยันแค่นี้ก็จะเข้าเครื่องได้แล้วนะคะ แต่อันนี้คือแขกจะใส่เบอร์โทรเข้าไปเลยนะ มาดูว่าหน้าตาเวอร์ชั่นใหม่มันจะเป็นยังไง เรามาดูหน้าตาเวอร์ชั่นใหม่เป็นอย่างไรบ้างนะคะ อันนี้คือกรณีที่เราจำได้เนาะ ป๊าบนะคะ เข้าสู่ระบบเลยนะคะ กดเข้าสู่ระบบไปเลย ปึ๊บนะคะ นี่นะคะ ทุกคนเขาก็จะเป็น หน้าตาแบบนี้ภายหลังหรือกดกากบาทออกได้เลยนะคะ ก็จะมีการอัปเดตระบบภายในนิดๆหน่อยๆ ซึ่งนะคะ บอกเลยว่าทุกคนจะใช้งานได้สะดวกมากขึ้น และทำรายได้จากแอปพลิเคชันได้ดีมากขึ้นนะคะ ไปลุยกันเลยค่ะทุกคน รายได้บอกเลยว่าไม่เบาเลยนะกับ youpik